เอาละครับวันนี้อยู่ในเกม Fairy Tail Forces Unite กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมวันคริสต์มาสที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เป็นของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ นี่จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับสำหรับ player หรือว่าผู้เล่นยุคเก่าๆเนี่ยจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ตอนเกมเปิดแรกๆเลยนะครับ กิจกรรมหน้าตาประมาณนี้เป๊ะๆเลยนะครับ นี่เหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> ดู แล้วก็จะมีพวกแฟชั่นนะครับแลกได้ สิบสี่ วันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะทำให้เป็นถาวรได้หรือเปล่านะครับอ่ะแล้วก็จะมีอย่างอื่นอีกนะครับ ขุดซากนะครับ นี่จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ของบ้านนะครับ ของนี่ rare มาก หายากมาก โดยเฉพาะใบรับรองบ้านเบลสี่เนี่ย มาครั้งแรกของเกมเลยนะครับ ที่เพิ่งผมเพิ่งเคยเห็น เดี๋ยวเราจะมาขุดซากกันก่อนเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูกิจกรรมคริสต์มาสกันนะครับ โอเค นี่เนี่ยผมก็มีหินอยู่ ยี่สิบ อันนะครับ ตอนแรกผมก็กดใช้ไปแบบมันห้ามใจไม่อยู่อ่ะ ผมกดไปรัวๆเลยมันก็เลยหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเริ่มกดกันไปที่อันแรกนะครับ ปุ๊บ อ่า อันนี้มีคอรอนะครับ ห้าสิบ อันผมขอเปิดไปนานได้เลยนะครับ อันแรกมันมีแบบ มันไม่รู้ยังไงนะ เหมือนเป็นทริคการกดนะครับว่ากดอันไหนจะได้อันนี้อ่ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย อันนี้ห้าสิบอันอีกแล้วเหรอ อ่ะ อันนี้ไม่ได้ละ เหมือนเหมือนจะโม้ไปหน่อย ปุ๊บ อ่ะ ไม่ได้ละ อย่าให้ผมต้องเหมากระดานเลย อย่าให้ผมต้องเหมา เออ เฮ้ย ผมนึกว่าต้องเหมาแล้วเนี่ย ใจสั่นๆ อื้อหือ ยังไม่มานะครับ จะมีพวกเฟอร์นิเจอร์ในของกิจกรรมคริสต์มาสด้วยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มานะครับ แล้วก็มีพาหนะนะครับ พาหนะกวางเรนเดียร์นั่นเอง จริงๆผมก็ได้มาหมดแล้วนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับ เนื่องจากเป็นวันคริสต์มาสผมก็แจกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคาเบาๆเลย <laughs> โอ้ ไม่ออกเลยเว้ย เหลืออีกสิบสามอันนะครับ สิบสอง ปุ๊บ ปุ๊บ ยัง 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 ยังไม่มาอีก โอ้โห เอื้อ มันค่อนข้างจะยากแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะไม่มา น่าจะมีแปลนนะครับ แปลนเก้าอี้นะครับ ปกติจะมาบ่อยนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยเห็นเลยเว้ย อื้อหือ เอาโกหน่อยแล้วกัน เอ้ย มันจะยากไปป่ะเพื่อน โอ้โห เออ แค่นั้นแหละ กดไปเลย ไป ที่ขุดมีเยอะนะครับ ไม่ต้องไปห่วง เหลืออีกหกอันแล้วที่เปลี่ยนหินนะครับ ที่ถอด อือหือ ปั๊บ มันเจ็บแสบแป๊บๆหัวใจ สภาพ อือ เบรดแมน จ้าเหลืออีกสองอัน อันสุดท้ายแล้ว ผมว่าน่าจะไม่ออกแล้วนะเนี่ย ดูจากทีท่าแล้ว ปั๊บ อันสุดท้ายนะครับ ปุ๊บ <sighs> สวยงามตามท้องเรื่อง อ่ะ ผมเหลืออีกอันนึง เหลืออีกเพชร เหลือเพชรอยู่นิดนึงนะครับ กดไป อือ นี่มีอยู่หนึ่งร้อยอัน เดี๋ยวผมก็ขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มีแปลนเป็นเรียบร้อยนะครับ แปลนนี้ค่อนข้างแพงเลยนะครับ เพราะผมไม่มีเหมือนกัน แปลนสร้อยนี้หมดก็ยังตลาดเลย ผมจะตีเป็นอันแรก ปึ๊บ สีทอง รับได้ ถือว่ายังพอรับได้นะครับ สีฟ้ามานี่เจ็บ อืม ยังพอทน สีทอง ฮัลโหล สีทองเถอะ ขอร้อง อือ ม่วงล้วนๆ ไม่มีทองผสม เดี๋ยวมาดูออฟกันดีกว่าว่ามันดีหรือเปล่านะครับ อันแรก อ่ะ ตาลคลิ สวย โอ้ สภาพ อือ เอ้ย อันนี้ได้อยู่นะเนี่ย อ่ะ อันนี้ถือว่าดีนะครับ อันนี้ถือว่าดีว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บเอาไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกิจกรรมคริสต์มาสกันดีกว่านะครับ สำหรับใครที่เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ หรือว่าอะไรเนี่ย อันนี้ก็กดเอากระดิ่งมาสุ่มมันได้นะครับ ปั๊บ หนึ่ง สอง สาม น่าได้มาแล้ว ปึ๊บ น่าได้มาอีกอันหนึ่งนะครับ ได้บนและก็ล่างนะครับ เดี๋ยวมาเล่นกิจกรรมกันดีกว่านะครับ กิจกรรมเป็นกิจกรรมแบบทีมนะครับ ช่วยกันลงได้เนาะ ตั้งทีมพิทักษ์ของขวัญ อันนี้ก็เอาของขวัญมาแลกนะครับ ปึ๊บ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  อาจจะเป็นต้องทีมสามคนขึ้นไปหรือเปล่า แล้วอ้าวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มารับของที่ตัว snowman ตรงนี้ได้นะครับ พักรับแพ็คคริสต์มาสนะครับ อ่า กดไปปุ๊บก็จะได้ของขวัญมานะครับ แต่ตอนนี้ผมรับไปแล้วนะครับ ก็เลยรับไม่ได้ ต้องสามคนขึ้นไป โอเค แป๊บหนึ่งแล้วกัน โอเค ตอนนี้คนก็ครบเป็นที่เรียบร้อย อ้าว ไม่เข้าทีม ผมขอเอาออกนะครับ ขออภัย โอเค ลุยเลย ปึ๊บ ผมขออภัยด้วยนะครับ ที่แบบไม่รับหลายคนนะครับ อยากจบไวๆนะครับ ตีแป๊บๆก็จบ เพราะจอมเวทผมค่อนข้างตีแรงอยู่พอสมควรหรือเปล่า <laughs> นี่น่ารำคาญจังเลยอะปิดได้ไหมเนี่ย เคลียร์ลิสไป <coughs> เรียบร้อยนะครับ กิจกรรมก็จะไม่ยากมากนะครับ สามารถตีได้ทุกคนเลยเนาะ มีทีมก็มาตีกันได้นะ แป๊บเดียวก็ชนะแล้วนะครับ มันไม่ค่อยเก่งมากนะสำหรับมอนในกิจกรรมเนี่ย มาเอาของกันนะครับ เทศกาลคริสต์มาส แล้วก็มีคาร์นิวัลยังไม่หมดนะครับ ไปเลือกของกันได้นะ ว่าอยากได้อะไรเอาไปเอาเหรียญไปแลกกันเนาะ นี่ปึ๊บปึ๊บ เทิร์นแรกยังไม่จบ อือ พอตีเสร็จนะครับก็จะมีโอกาสสุ่มของได้ของดีๆอยู่ด้วยเนาะ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า อือ ปัง อือหือ ยิงไป เรียบร้อยครับ แนน ได้บอลคริสต์มาสกับกระดิ่งมานะครับ ถือว่าโอเค โอเค รับได้ แล้วก็ไปกด ปึ๊บ ปึ๊บ ตกแต่ง เย่ แล้วก็ไปสุ่มกระดิ่ง อ่า มันมีกิจกรรมช่วยเหลือได้นะครับ ออกปุ๊บปุ๊บ โรงงานซานต้านะครับ แล้วมากดสุ่มกระดิ่งสองอันปุ๊บ ปุ๊บ จอมเวท เอส เอส ผูกมัดเหรอ อืมถือว่าดีนะเนี่ยอันเนี้ย แล้วก็สิ่สำหรับกิจกรรมนะครับคริสต์มาสก็มีใครอยากได้อะไรนะครับ ซื้อเลยครับ โดยเฉพาะแพ็คสามพันนี้คือคุ้มมาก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 เลยครับ ผมแนะนำเลยว่า ถ้าใครอยากเติมนะครับตรงนี้คือโคตรจะคุ้มเลยนะครับ กดเลยนะครับ กดกดกดไปเลย โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมคริสต์มาสแล้วก็ของตกแต่งบ้านนะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตรงที่ขุดนะครับ แลกหินพิธีกรรมนะมันจะเปลี่ยนไปนะครับเป็นแลกของคริสต์มาสได้แลกได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะมันไม่ reset นะครับ ตรงนี้ก็จะเจ็บนิดหน่อยนะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โอเค บ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบายบายบายวู้ฮู้